ให้เพื่อนๆเลือกไพ่นะคะ จะมีไพ่ใบที่หนึ่งใบที่สองแล้วก็ใบที่สามแล้วก็เดี๋ยวจะบอกค่ะว่าช่วงนี้จะมีเหตุการณ์อะไรเกิดกับเพื่อนๆบ้าง ไพ่ใบที่หนึ่งค่ะ ไพ่ควีน ควีนถ้วยนะคะ ไพ่ราชินีถ้วยเนี่ยเด่นในเรื่องของเสน่ห์นะคะ ช่วงนี้เพื่อนเนี่ยเป็นคนที่แบบว่าทำอะไรก็ดูมีเสน่ห์ไปหมดนะคะ ในเรื่องของการงานช่วงนี้ต้องระวังในเรื่องของอารมณ์นิดนึง พอมีความเป็นน้ำเนี่ยเพื่อนๆอาจจะมีความโลเลในจิตใจอยู่บ้าง แต่ข้อดีของราชินีถ้วยเนี่ยก็คือเป็นคนที่ใจเย็นสุขุมรอบคอบ ดังนั้นนะคะ ถ้าช่วงนี้อะไรเข้ามานะคะ ก็คือให้ใช้ความใจเย็นสุขุมรอบคอบนะคะ ในในการตัดสินใจ แล้วก็ในการดำเนินชีวิตในช่วงนี้ค่ะ ไพ่ใบที่สอง The Strength ไพ่ใบนี้เพื่อนๆค่อนข้างลุยงานหนักเลยนะช่วงนี้ ไม่ว่าจะในเรื่องเรื่องไหนๆก็คือตัวเองนี่จะต้องเป็นเป็นตัวหลักในการลุยงานในการทำงาน ไพ่ The Strength เป็นไพ่ที่เรียกว่าเป็นผู้หญิงแกร่ง หรือว่าเป็นชายขี้อ้อนก็ได้ ถ้าเกิดมองในมุมกลับกันเออสิงโตเนี่ยจะแทนผู้ชายเนาะอืมถ้าเกิดเพื่อนๆที่ดูเป็นผู้ชายเนี่ยก็คือช่วงนี้อาจจะเป็นช่วงที่แบบเอออยากอยากอยากจะอ้อนใครสักคนหรือว่าอยากจะ มีใครสักคนเข้ามาหาแล้วล่ะอืมส่วนของผู้หญิงนะคะ ก็เป็นช่วงที่คุณจะต้องลุยงาน หรือลุยในเรื่องความรักหรืออะไรก็ตามนะคะ ส่วนใบสุดท้าย Wheel of Fortune อะไรหนักๆที่มันเข้ามาในชีวิต หรือว่าอะไรใหม่ๆที่เข้ามาชีวิต ตอนนี้เป็นโชคชะตาค่ะ เป็นโชคชะตาในทางที่ดีขึ้นสำหรับเพื่อนๆที่เลือกใบที่สามใบที่สาม Wheel of Fortune เนี่ยไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นนะคะ มันจะผ่านไป หรืออะไรที่กำลังเข้ามา มันก็กำลังจะเข้ามาให้เป็นสิ่งที่ทำให้เพื่อนเนี่ยได้เรียนรู้อะไรใหม่ ๆ หรือว่าได้บทเรียนจากอะไรเก่าๆที่เกิดขึ้นในในอดีตค่ะ